ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับบ่าวโช้ย channel นะครับ วันนี้ก็ จะมาคุยอะไรให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ก็คือว่า ผมไปเดินที่ข้างๆบ้านเนาะ ก็จะไปเห็นในต้นอ่อมแซบ อ่อมแซบก็คือ ต้นเบญจรงค์ห้าสีเนาะ หรือว่าตำลึงหวานก็ว่าได้เนาะ ก็แล้วแต่จะเรียกกัน แต่ว่าความ ที่ผมได้ เก็บต้นเบญจรงค์ตัวนี้มาเนาะ หรือว่าอ่อมแซบตัวเนี้ย เอามาปักลง ขวดน้ำ ปักลงขวดน้ำ ประมาณห้าวัน ห้าวันที่ผมปักไว้เนาะ กะว่าจะได้เอามา จัดแจกันประดับนี่ก็ เป็นที่ น่าตกใจก็คือ เขามีราก รากเขาออก ท่านผู้ชม รากเขาออกยาวมากๆเลยเนาะ รากเขาออก แค่ปักชำลงน้ำ ประมาณห้าวัน รากเขาก็ออกตึมเลย ก็ นี่ก็จะเอา เอามาปลูกลงดินเนาะ เพราะว่าเขามีราก รากของเขาออกเยอะมากๆเลยเนาะ เพราะว่าเราจะไม่ เสียเวลาอะไรที่เราจะมาขยายพันธุ์ ก็คือว่า เราแค่ ไอเด็ด เด็ดยอดของเขานะ เราก็ใช้มือเด็ดออกมาแล้วเราก็แช่ไว้ในน้ำประมาณห้าวันนี้ก็รากเขาก็จะออก ก็จะเป็นการขยายพันธุ์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนาะ เบญจรงค์ห้าสี เขาจะมีหลายๆสีเนาะ จะมีสีขาว สีม่วง แล้วก็สีต่างๆ สีชมพู สีบานเย็นอะไรประมาณนี้เนาะ ห้าสี วันนี้ ผมจะพามาปลูกเนาะ ปลูกต้นเบญจรงค์ห้าสี ปลูกขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลย ต้นเบญจรงค์ห้าสี แค่ปักชำลงน้ำ ห้าวัน ห้าวันเขาก็ออกรากตึมเลย เนาะ นี่ก็จะเป็น พืชที่สามารถที่จะรับประทานได้เนาะ รับประทานกับน้ำพริกหรือว่า เอาไปแกงจืดก็ได้เนาะ ไปอ่อม หรือว่าไปอ่อมแซบก็ได้ นะ ถ้างั้นเราก็มาปลูกพร้อมๆกันเลยเนาะ เราจะใช้กระถาง เตรียมกระถางมาเนาะ สองกระถาง อันนี้ก็จะ เป็น เป็นดินไอ ดินใบสามสาผสมกับดินปลูกเนาะ แล้วก็ขุยมะพร้าว แล้วก็เตรียมดินลงไปได้เลยเนาะ เราจะใช้สองกระถาง เราก็ตักดินใส่กระถางได้เลย ก็การปลูกการขยายพันธุ์ก็ ทำง่ายมากๆเลย ก็บังเอิญเราเนาะเราอยู่ในบ้านหรือว่าคอนโด หรือห้องเช่า เราก็จำเป็นต้องเราต้องปลูกใส่กระถางเนาะ เพราะว่าพื้นที่เราน้อย ถ้าเรามี พื้นที่มากๆ หรือว่าอยู่ แถวบ้านนอกเราเนาะ หรือว่า อยู่ที่แบบว่ามีที่เยอะๆ เราก็สามารถที่จะ เอากิ่งของเขาเนี่ยที่ ที่เราเด็ดมาแล้วเราก็ปลูกในดินได้เลย ต่อมาเราก็ ทำการปลูกได้เลยเนาะ แล้วก็ใช้ไม้ ใช้ไม้ตรงนี้นะ เดี๋ยวนะครับ ใช้ไม้ จิ้มลงไปได้เลยนะ จิ้มเป็นรูเป็นรูได้เลย แล้วเราก็ใช้กิ่ง ใช้กิ่งอ่อมแซบโอ้ รากเขายาว อันนี้ก็มีรากนะครับ นี่เราก็ ชำลงดินได้เลย แล้วก็ใช้มือกด แล้วก็ทำเป็นรูเป็นรู เห็นไหมครับ ราก รากเขา แล้วก็จิ้มลงไปได้เลย โอ้ เราก็จิ้มลงไปได้เลย นะ นี่ก็เขาก็ออกแตกรากแล้ว แล้วก็จิ้มลงไปได้เลย ตรงนี้ด้วยนะ เราสามารถที่จะทำเป็นไม้ทรงพุ่มได้ แล้วก็ตัดแต่งบ่อยๆนะ ถ้าต้นไหนมันยาวเราก็ตัดตัดตัดออก ถ้าเกิดเราจะขยายพันธุ์เพื่อจำหน่ายก็ได้ นะ เป็นไม้เป็นไม้ทรงพุ่มที่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ก็คือ ก็เอาน่าจะ แบบเป็นของฝาก เพื่อนๆญาติๆเนาะ แล้วก็สามารถที่จะเออ ขยายพันธุ์เพื่อจำหน่าย เป็นไม้ที่ ไอขยายพันธุ์ง่ายมากๆก็คือแช่ไว้ในน้ำประมาณ ไอ ห้าวัน ประมาณห้าวัน ตรงนี้เขาก็จะออกรากเนาะ ตรงข้อตรงนี้เขาจะออกราก โอ้รากยาวมากๆเลย จะอ่อมแซบ สนุกปลูกมากๆเลย นี่เราก็ปลูกลงลงดินได้เลยเนาะ เพราะเขามีรากอยู่ รากยาวมากๆเลย เหลือกิ่งสุดท้าย โอเค ปลูกเสร็จแล้ว โอ้สวยมากๆเลย ต่อไปเราก็ต้องรดน้ำเขาเนาะ รดน้ำเขา แล้วก็เอาที่รดน้ำมา เนี่ย เออมุมกล้องเห็นไหม รดน้ำ ปลูกง่ายมากๆเลย เบญจรงค์ห้าสี หรือว่าเจ้าอ่อมแซบอ่อมแซบพารวยเนาะ ปลูกไอเป็นพืชไม้มงคลด้วยเนาะ ตอนแรกๆก็บ่าวโซ้ยก็ลืมบอกไปเนาะ อ่อมแซบพารวย โอเค แล้วเราก็ได้ต้นอ่อมแซบแล้ว ต่อมาเราก็เอามาตั้งโชว์ได้เลยเนาะ เอาขึ้นมาตั้งโชว์ได้เลย โอเค สวยมากๆเลย อืม ย้อนแสงหน่อยหนึ่งเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวโซ้ยก็ขอฝาก คลิปดีๆเนาะมีสาระ เกี่ยวกับการปลูกต้นอ่อมแซบ หรือว่า เจ้าอ่อมแซบพารวยเบญจรงค์ห้าสี หรือว่า ต้นตำลึงหวานก็ว่าได้เนาะนี่ก็จะเป็นช่อดอกเขา เขากำลังเบ่งบาน ขนาดปักชำในน้ำก็เขาก็จะไม่ค่อยเหี่ยวเลย ที่ที่ แน่ๆก็คือเขามีรากเลยเนาะห้าวันเพียงเพียงแค่ห้าวัน นะสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวโซ้ยก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวโซ้ย channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ